สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูตัว BOSE Sound Link Flex นะครับ เราจะเชื่อมต่อผ่านแอปให้เป็นสเตอริโอ นะครับ มี 2 ตัวครับ ก็ ขั้นตอน ก็จะ เปิดเครื่องก่อน 1 ตัว
Battery 90%.
กดทีหนึ่ง
Ready to connect.
จากนั้นก็ไปกดเชื่อมต่อบลูทูธ 1 ตัว รอให้เชื่อมต่อ ก่อนนะครับ ก็จะขึ้นชื่อ SoundLink กด เชื่อมต่อ
Connected to iPad 2.
โอเค จากนั้นก็เปิดอีก 1 ตัว
Battery 100%. Ready to connect.
เปิดอีก 1 ตัวแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปที่แอป ของ BOSE ไปที่แอปของ BOSE นะครับ ไปที่แอปของ BOSE นะครับ ก็จะขึ้น นะครับของ BOSE แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธจับคู่ จากนั้น เราก็ทำตามขั้นตอน กดดำเนินการ นั้นก็ตกลง จากนั้นให้มากดตรง รูปลำโพงเนี่ย ปึ๊บ ก็ จากนั้นก็ทำตามขั้นตอน ค้นหา
Ready to connect.
จากนั้นก็เจอแล้วก็ รูดลงมา รอ การเชื่อมต่อ
Party mode.
ก็จากนั้นก็จะมีให้เลือกสเตอริโออยู่ตรงมุม นี่ครับ แล้วก็กดเป็นสเตอริโอ
Stereo mode. Left. Right.
จะได้เสียงก็จะแยก กัน จากนั้นก็ไป test เพลง เข้าไป YouTube เรา test เป็นความถี่ก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้าเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์นะครับ test เบส ความถี่ก่อนก็แล้ว ความถี่ต่ำก็ได้ ถ้าเปิดเพลงนี้จะ ติดลิขสิทธิ์ เสียงก็จะ แยกซ้ายขวาเนี่ยฮะอันนี้คือการเชื่อมต่อแล้วครับ จะเทสเพลงต้องหาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ เวลาลงจะ ขึ้นลิขสิทธิ์ เปิดรถแห่นะครับไม่ติดลิขสิทธิ์ เพลงรถแห่
โปรดแจ้งเตือน
อ่ะลองดู
นับมือถ้าออกพรรษาสิมาบ่อาย คนเคยฝากหัวใจบนพ่อพระใส
ก็ลองไปทำตาม ดูนะครับ ลองทำเทสดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ วิธีต่อ BOSE ของ Sound Link Flex นะครับ